Vajirācariyā honti.
จันทร์กระจ่างส่องปัญญาเพื่อศิษย์ ดุจสถิตกลางนภาแลเฉิดฉาย ส่องสว่างโลกามิวางวาย ให้งดงามในฤทัยของศิษย์ตน กราบเรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่แต่ละปีการศึกษาของพนักงานครูในสังกัดเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัย เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตท่านคณะกรรมการนำเสนอผลงานที่ผ่านมาดังนี้ นางสาวกฤชยาอินทรโคตร เกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 ปัจจุบันอายุ 45 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เกียรตินิยมอันดับ 2 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการทำงาน รับราชการตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ระดับครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครู อันดับครูคศ1 เมื่อวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2557 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู อันดับคศ1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ทำงานด้วยความเสียสละ วิริยะ ปฏิบัติตนตามหลักธรรม วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการ ชุมชน ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ เต็มความสามารถ จัดประสบการณ์สำคัญให้เด็กนักเรียนให้มีพัฒนาการเต็มศักยภาพ และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้านที่ 1 ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระประถมวัย จัดกิจกรรมบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เต็มความสามารถและศักยภาพ วิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย เพื่อนำลงสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษาข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของผู้เรียน จัดการเรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในรูปแบบโครงงานให้แก่ผู้เรียน มีการพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการของผู้เรียน ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ภายในชุมชนและท้องถิ่น ด้านที่ 2 ส่งเสริมให้นักเรียนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างข้อตกลงร่วมกัน ฝึกนักเรียนให้มีความรับผิดชอบ ส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก จัดบรรยากาศและสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น และมีความสุขในการเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน และดูแลผู้เรียนให้นักเรียนอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่น สามารถเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านที่ 3 เข้าร่วมอบรมหลักสูตรที่ครุพัฒนารับรอง มีการเข้ารับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และนำความรู้ความสามารถและทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน และพัฒนาผู้เรียน มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการเยี่ยมชมผลงาน และให้คำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนางานต่อไป ขอขอบพระคุณ